สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ขอมาอัปเดตห้องน้ำขอมาอัปเดตห้องน้ำอยู่จุดพักรถก่อนขึ้นเขาช่องตะโกทุกคน คลิปนี้หลังสงกรานต์แต่ก็อย่างที่บอกนะมันมีเรื่องเล่าหลายหลายๆอย่างที่เข้ามากับโตผมนะหลังจากที่ผมรีวิวห้องน้ำจุดพักรถของเขาช่องตะโก คือคลิปนั้นคลิปนั้นผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมพยายามสิบอกให้พ่อแม่พี่น้องว่า จุดพักรถเนี่ยมันบ่มีห้องน้ำนะถึงมันมีแต่มันนั่งบ่ได้นะผมบ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดนะต้องต้องออกตัวว่าผมบ่ได้พาดพิงถ้ากลับกลับไปเบิ่งคลิปนั้นได้นะว่าบ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดเลย แค่อยากบอกให้พี่น้อง รับชมรับทราบ ไปนำกันว่า อย่าคิดว่าตรงเนี้ยมีห้องน้ำแล้วโอ้เจ็บท้องปวดขี้อยากจะมาเข้าห้องน้ำอยู่จุดพักรถนะสุดท้ายแล้วมันบ่มีมันจะเฮ็ดให้ทุกข์เป็นทุกข์ทั้งท้องนะเป็นทุกข์ทั้งใจมามื้อนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ยหลัง หลังสงกรานต์ บ่มีของแท้เลยบัดนี้ครับ ห้องน้ำว่าสิมานั่งห้องน้ำโชว์อีกจักหน่อยบ่มีของแท้แล้วครับเขาเอาออกแล้วเห็นบ่ เพิ่นเอาออกแล้ว ที่ผมเคยถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับนั่งนะครับ ที่ผมนั่ง นั่งเป็นห้องน้ำสามร้อยหกสิบองศา ตอนนี้มันบ่มีแล้วทุกคน ห้อยเอาออกแล้ว ห้อยเอาออกแล้ว เออ นะ ถ่ายให้เบิ่งทุกคน ถ่ายให้เบิ่งว่า บ่มีห้องน้ำ หมู่นี้ก็มีห้อยคนอยู่แต่ว่าบางหันก็เข้าไปเบิ่งแล้วว่าบ่มีผู้ใดอยู่ว่าจะถามเพิ่นจักหน่อยนะอู้อากาศร้อนทุกคน ปวดหัว นะคลิปนี้ก็อยากจะบอกอีกว่าเจ้าหน้าที่ที่เบิ่งอยู่โยติอยาวาผมเด้อครับผมเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนได้เบิ่งว่า ห้องน้ำที่พี่น้องประชาชนเพิ่นจะมาเข้ามันเข้าบ่ได้มันบ่มีนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่บอก ถ้าเป็นอย่างผู้ชายผมเนี่ยไปยืนเหี่ยวหรือปวด ขี้ปวดหยังเนี่ยก็แล่นเข้าไปในป่าแต่แม่ยิงสิมันมันมันเบิ่งบ่คือนะ ผมอยากให้มีห้องน้ำ อ่าอาจจะหาโถมาใส่แล้วก็สังกะสีเอาตรงๆถ้าผมเพจถนนไทยแลนด์น่ะมีเงินส่วนโตผมสิมาเฮ็ดให้เลยนี่ ผมบ่มีเงินส่วนโต <laughs> นะต้องบอก ออกโตไว้ก่อนนะนี่บ่มีเงินส่วนโตมันก็เลยมาเฮ็ดจริงใจจริงอ่ะผมเฮ็ดคลิปลักษณะเนี่ย มาสองปีแล้วปีก่อนกับปีนี้นะ เรื่องของน้ำ บ่ได้ ตั้งใจสิโจมตีหน่วยงานหรืออย่างอย่างใดแค่อยากจะชี้แจง เขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่สัญจรผมอ่ะเดินทางไปทั่วประเทศก่อนที่จะมาเฮ็ดถนนไทยแลนด์หรือรีวิวเขาช่องตะโกเนี่ยผมเดินทางไปทั่วประเทศเห็นทุกจังหวัด เรียนจบมาผมซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่รถตลอดทั่วประเทศเลยทุกคน จักรยานก็ขี่ไปแล้วภาคใต้จังซี่นะก็เลยแบบเออมาเห็นเนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านเจ้าของ มันอาจจะมีห้องน้ำเพราะว่ามันมีป้ายหรือว่าเอาสิ ถ้า ตั้งใจจะบ่ให้มีป้ายจังซี่ ไปลบ ป้ายแจ้งบอกว่ามีห้องน้ำออกผมว่ามันน่าจะนานแล้ว นะย้ำอีกครั้งเจ้าหน้าที่ จะเครียดให้ผมเด้อ เพจถนนไทยแลนด์ ผมมีจุดประสงค์ว่าเจ้าหน้าที่แต่ว่าอยากให้ ประชาชนได้รับรู้ บ่มีระดับห้องน้ำห้องน้ำสามร้อยหกสิบองศาของแอดไปแล้วเออแอดก็สิไปแล้วเดี๋ยวสิโดนเอ่อด่าเอาจริงๆก็โดนด่านะ อี พี ที่แล้วก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือคนที่บ่มักแอดก็ด่าแอดนั่นแหละครับ <laughs> ว่า หม่องรีวิวเยอะแยะก็บ่ไปรีวิวมารีวิวอย่างห้องน้ำหม่องนี้ ฮ้อน ประมาณนี้ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับรอแต่เบิ่งคลิป หลายๆคลิปว่าผมจะเพ้นอย่างนั้นคลิปนี้สวัสดีครับ